สวัสดีครับ ไมค์เช็คพร้อมเป็นเพื่อนซีที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอต้อนรับสู่ตอน Sci Myth ไขปมตำนานวิทย์ปะทะเรื่องลี้ลับครับ
สวัสดีค่ะ รายการที่จะพาคุณไปขุดคุ้ยทุกเรื่องเล่าปรัมปรา แล้วเอามาปะทะกับความจริงทางวิทยาศาสตร์แบบถึงพริกถึงขิง
แล้ววันนี้เรามีวัตถุที่ทั้งโลกลือกันว่ามันคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโบราณคดี
กะโหลกแก้วมรณะครับ
แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วกะโหลกแก้วที่ว่ากันว่าแกะสลักจากผลึกคอร์ตใสบริสุทธิ์ชิ้นเดียวอย่างไร้ที่ติ ว่ากันว่าเป็นของชาวมายาโบราณที่ถูกค้นพบในป่าลึก แถมยังมีพลังอาถรรพ์สั่งเป็นสั่งตายได้เลยนะ
ว้าวหัวเราะเบาๆนะครับ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะครับ แถมยังมีตำนานต่อไปอีกว่า ถ้าหารวบรวมกะโหลกแก้วทั้ง 13 ชิ้นได้เมื่อไหร่ จะสามารถปกป้องโลกจากหายนะครั้งใหญ่ได้ด้วยครับ
ใช่เลย เหมือนอัญมณี infinity ของจักรวาลมาเวลเลยเนาะ แต่นี่เวอร์ชั่นโบราณคดี แล้วเรื่องมันเริ่มยังไงเหรอคะ ใครเป็นคนเจอ
ตำนานฉบับคลาสสิกต้องยกให้นักผจญภัยชาวอังกฤษชื่อเฟเดริก มิเชล เฮจิสครับ เขาอ้างว่าแอนนา ลูกสาวบุญธรรมของเขา เป็นคนเจอกะโหลกแก้วนี้ในวิหารที่สาบสูญที่ลูบันตุน ประเทศเบลิสในวันเกิดครบรอบ 17 ปีของเธอพอดี
ว้าว เหมือนฉากในหนังเลยค่ะ ลองนึกภาพตามสิคะ ถูกหย่อนตัวลงไปในพีระมิด แล้วก็เจอแสงสว่างวาบออกมาจากกะโหลกแก้ว เป็นนี่นะ กรี๊ดลั่นป่าไปแล้ว
ก่อนจะไปถึงตอนที่แอนนาเจอเนี่ย เราต้องรู้จักคุณพ่อเฟรเดริกของเธอก่อนครับ เขาไม่ใช่แค่นักผจญภัยธรรมดานะ แต่เป็นนักเล่าเรื่องระดับพระกาฬเลยนะ ในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาที่ชื่อ Danger My Ally หรืออันตรายคือสหายข้าเนี่ย โอ้โห อัดแน่นด้วยเรื่องผจญภัยที่พิสูจน์ไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ
เช่นอะไรบ้างคะ เล่าหน่อยเล่าหน่อยอยากรู้
ก็อย่างเช่นเขาอ้างว่าเคยสู้กับเสือจากัวด้วยมือเปล่า ค้นพบชนเผ่าอินเดียนแดงที่สาบสูญที่ไม่มีใครเคยเจอ
และก็เคยถูกจอมโจรในตำนานของเม็กซิโกอย่างปันโชบียาจับตัวไปเรียกค่าไถ่ด้วยนะ
โห นี่มันอินเดียนาโจนส์ตัวจริงเสียงจริงชัดๆเลยค่ะ
จะเรียกว่าเป็นต้นแบบก็อาจจะได้ครับ <laughs> แต่ปัญหาคือเรื่องพวกนี้ไม่มีหลักฐานอื่นมายืนยันเลย เหมือนเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองดูเป็นนักผจญภัยสุดขั้ว ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องเล่าเกี่ยวกับกะโหลกแก้วของเขาเนี่ยน่าสงสัยขึ้นมาทันที
อ๋อ เหมือนปูเรื่องมาให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือว่างั้นเถอะนะ แล้วความจริงเรื่องกะโหลกแก้วล่ะคะ
ครับ ความจริงมันเรียบง่ายและน่าผิดหวังกว่านั้นเยอะเลยครับ
อ้าว ยังไงคะ อย่าบอกนะว่า
ครับ ความจริง มีเอกสารยืนยันชัดเจนเลยครับ ว่าคุณพ่อเฟเดริกเนี่ยไปเจอกะโหลกแก้วชิ้นนี้
ที่งานประมูลของซัตเทบีสในลอนดอนเมื่อปี 1943 ครับ
เขาซื้อมันมาในราคา 400 ปอนด์ไม่ได้เจอในป่าที่ไหนเลย
ฮะ ซื้อมาเหรอคะ ไม่ใช่แล้ว แล้วเรื่องผจญภัยในป่าลึกล่ะ
คุณพ่อเฟรเดริกแกฉลาดครับ ในหนังสือแกแค่บอกว่า มีเหตุผลที่ไม่เปิดเผยว่าได้มายังไง ซึ่งมันเป็นการตลาดที่อัจฉริยะมากนะ ปล่อยให้คนงงแล้วลูกสาวก็มาสานต่อตำนานให้มันอลังการขึ้นไปอีก
โอ้โห จากนักโบราณคดีกลายเป็นนักการตลาดเฉยเลย เหมือนสร้าง story ให้สินค้าเลยนะเนี่ย แล้วที่เขาบอกว่ามันแกะสลักได้เนียนกริบจนเทคโนโลยีปัจจุบันยังทำไม่ได้ล่ะคะ อันนี้เรื่องจริงไหมคะ
นี่แหละครับคือจุดที่วิทยาศาสตร์ต้องลงสนามครับ นักวิจัยเอาไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน หรือ SEM ที่ขยายได้เป็นพันเท่า ผลปรากฏว่า
เจออะไรคะ รหัสลับจากต่างดาว
<laughs> เจอรอยเครื่องมือช่างครับ เป็นรอยเส้นตรงๆ ขนานกันเป๊ะๆเลย ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของการใช้เครื่องมือเจียระไนความเร็วสูง แบบที่ใช้ในโรงงานศตวรรษที่ 19-20 นี่เอง ถ้าเป็นเครื่องมือโบราณจริง ๆ ที่ใช้มือค่อยๆ ขัดด้วยทรายกับหิน รอยมันจะสเปะสปะ ไม่มีทิศทางที่แน่นอน เหมือนเราเอากระดาษทรายขัดไม้ด้วยมือ แต่รอยบนกะโหลกนี่มันเหมือนเอาไปเข้าเครื่องกลึงเลย
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ แล้วเรื่องวัสดุของตัวกะโหลกล่ะคะ มัน special มาจากต่างดาวจริงไหม
อันนี้ก็น่าสนใจครับ นักวิทยาศาสตร์เอาไป analyze ชนิดของผลึกควอตซ์พบว่ามันมีแร่บางอย่างปนเปื้อนอยู่ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของควอตซ์ที่มาจากบราซิล หรือไม่ก็มาดากัสการ์ครับ ไม่ใช่จากเม็กซิโก หรือเบลิส ซึ่งเป็นถิ่นของชาวมายาเลย
คนละทวีปเลยเหรอคะ แล้วชาวมายาจะไปเอามาจากบราซิลได้ยังไงในสมัยนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิครับ ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีเลยว่า มีการเดินทางข้ามทวีป เพื่อไปเอาหินก้อนเดียวกลับมาแกะสลัก มันยิ่งตอกย้ำว่า หินก้อนเนี้ยถูกนำเข้ามาในยุคหลัง แล้วเอาไปแกะที่ไหนสักแห่งในยุโรปมากกว่า ชัดกว่านั้นอีกนะ ในกะโหลกแก้วชิ้นอื่นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ยังเจอสารขัดสังเคราะห์ที่ชื่อคาร์โบรันดัมซึ่งเพิ่งผลิตใช้กันในอุตสาหกรรมหลังปี 1893 เอง สรุปคือมันเป็นของใหม่แน่นอน
โอ้ย ความฝันพังทลาย แล้วตกลงใครเป็นคนทำของปลอมพวกนี้ขึ้นมาล่ะคะ
เรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้เจ้าพ่อวงการของเก่าชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 19 คนหนึ่งครับ ชื่อเออร์แชน โบบัน
โบบัน เขาเป็นใครคะ ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
เขาเป็นอัจฉริยะเลยนะ คือเขาไปเม็กซิโก แล้วกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เรื่องโบราณวัตถุแอสเท็ก เขารู้ลึกรู้จริง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าตลาดยุโรปตอนนั้นกำลังคลั่งไคล้ของแปลกๆ จากเมโสอเมริกามาก
ก็เลยสร้างของขึ้นมาขายเองซะเลย
ถูกต้อง เขาฉลาดพอที่จะรู้ว่ากะโหลกแก้วเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์แอสเท็กแต่มันฟังดูเท่และลึกลับมาก เขาเลยน่าจะเป็นคนสั่งทำกะโหลกพวกนี้ ขึ้นมาจากโรงงานเจียระไนเก่งๆ ในเยอรมนี ที่ตอนนั้นนำเข้าควอตซ์จากบราซิลเป็นว่าเล่น แล้วก็เอามาขายพร้อมสร้างเรื่องราวว่าเป็นของโบราณที่หายากสุดๆ กะโหลกแก้วที่อยู่ใน British Museum กับที่ปารีสก็สืบกลับไปได้ว่ามาจากเขาคนนี้แหละครับ
โห สุดยอดนักการตลาดข้ามศตวรรษเลยนะเนี่ย คือเขาสร้างทั้ง demand และ supply ขึ้นมาเองเลย เป็นคนเริ่มตำนานทั้งหมดนี้เลยสินะคะ
ใช่ครับ แล้วทำไมคนยังเชื่อกันอยู่ล่ะ ขนาดมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ออกมาโต้แย้งเต็มไปหมด ผมว่ามันมีหลายปัจจัยนะ อย่างแรกคือ พลังของเรื่องเล่าที่ดีครับ เรื่องราวการค้นพบในป่า มันน่าตื่นเต้นกว่าการซื้อจากร้านขายของเก่าเยอะเลย 2 คือมันไปเข้าทางกับความเชื่อยุคใหม่ หรือ New Age ที่เชื่อเรื่องพลังงานจากคริสตัล การเยียวยา
อ๋อ ที่เชื่อว่าหินแต่ละชนิดมีพลังต่างกันใช่ไหมคะ Rose Quartz สำหรับความรัก Amethyst ช่วยเรื่องการนอนหลับอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ พอมีวัตถุที่ดูทรงพลังอย่างกะโหลกแก้วที่ทำจากควอตซ์ใสบริสุทธิ์ มันก็เลยกลายเป็นสุดยอดไอเทมในวงการนี้ทันที มีคนจัดสัมมนา จัดเวิร์กช็อปให้คนมานั่งสมาธิกับกะโหลกแก้ว อ้างว่ามันช่วยเปิดตาที่ 3 ได้ ช่วยรักษาโรคได้ ซึ่งมันก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ
แล้วพอเปลี่ยนเชื่อจากกะโหลกแก้วมรณะที่ฟังดูน่ากลัว มาเป็นกะโหลกแห่งความรักที่บิลโฮมันสามีของแอนนาทำมันก็ยิ่งขายง่ายเข้าไปใหญ่เลยสินะคะ
แน่นอนครับ มันคือการ rebrand ที่ประสบความสำเร็จมาก และอีกอย่างคือจิตใจของคนเราลึกๆแล้ว ก็อยากจะเชื่อในเรื่องที่มันมหัศจรรย์กว่าชีวิตประจำวัน การเชื่อว่ามีวัตถุวิเศษที่เชื่อมเรากับอดีต หรือพลังจักรวาลได้ มันน่าตื่นเต้นกว่าการยอมรับว่ามันแค่ของที่ซื้อมาจากการประมูลเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็มีหนังเรื่อง Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull ใช่ไหมคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวจุดประกายให้คนทั้งโลกรู้จักเลย
ใช่เลยครับ หนังเรื่องนั้นเหมือนเป็นเครื่องขยายเสียงขนาดมหาศาล ตอกย้ำตำนานให้ฝังลึกลงไปในวัฒนธรรมสมัยปัจจุบันทำให้คนแยกไม่ออกแล้วว่า อันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องแต่งในหนัง
ฟังไปฟังมาเรื่องจริงเบื้องหลังนี่มันน่าทึ่งกว่าตำนานอีกนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของปลอม แต่เป็นเรื่องของนักผจญภัยจอมโม้ นักธุรกิจหัวใส จิตวิทยา การตลาด และพลังของสื่อที่เปลี่ยนก้อนหินธรรมดา ให้กลายเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ระดับโลกได้
ถูกต้องครับ ปริศนาที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่ใครสร้างกะโหลกแก้ว แต่เป็นทำไมเราถึงอยากจะเชื่อในเรื่องราวของมันมากกว่า
ได้ไขปริศนาที่คาใจมานาน ถึงจะแอบผิดหวังนิดหน่อยที่มันไม่ใช่ของโบราณจริงๆ โห แต่ว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าเรื่องเล่ามันทรงพลังแค่ไหน
แต่มันก็เป็นเคสที่ยอดเยี่ยมนะครับ เอาล่ะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งความรู้และก็ความสนุกไปพร้อม ๆ กันนะครับ
ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
จะเดินทางหรือพักผ่อน ไมเช็คพร้อมเป็นเพื่อนซี้ที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ให้เราเป็นเพื่อนในทุกที่ไม่มีเหงา สวัสดีค่ะ